วันนี้แม่แม่ฉลองพอเป็นหัวหน้าทีมเหรอคะ
ยังรู้เลยวันนี้ผมจะพาแม่ตุ๊กกลับหามกลับ
ยาละลายเสมหะ
อ๋อพอ
ยาละลายเสมหะค่ะ
พอกินโค้กค่ะ
ยาละลายเข็มบะ
ยาละลาย
อ๋อยาละลายเสมหะ
ผสมผสม
เพราะภูเก็ตนี่แหละซื้อมาให้
เป็นเหยือกเลยนะ วันนี้หม่อมฉลอง
วีซ่าผ่าน
วีซ่าผ่าน
สิงเทาสิงเทา
อ๋อวันนี้วีซ่าผ่านค่ะ ปกติแล้วหม่อมก็บอกว่ากลับบ้านดึกไม่ได้ วันนี้เลิกเล่นสี่ทุ่ม ก็ไม่กลับดึก
ไม่กลับเลยกลับเช้า
กลับ
สองวันหนึ่งคืนค่ะ
กลับเช้าเลย จะไปค้างคืนที่ไหนก็ได้
เราแม่ปลดปล่อย
อ้าวพระเขาไม่ให้กินตอนกลางคืน
ลาแล้ว
พระเขาไม่ฉันตอนดึก
ลาแล้วค่ะ
เอ้ยพระนี่เขาใส่เขาใส่เสื้อดำหมดเลยดำขาวดำขาว วันนี้วันปลดปล่อยค่ะ
พอลงจากรถวันนี้แม่ดอย
วันนี้หน้าเวทีเขามีโต๊ะนี้นะคะ เราต้องอุดหนุน วันนี้วันนี้มีมีโต๊ะเบียร์เนาะ
ไม่ดอยก็ใส่ตามวัน
ไม่เห็นครูเกดเขาเขียนแล้วไง เราก็เลยไม่ได้คิดอะไรหรอก
ไม่ตัวแรกวันนี้แต่จะใส่สีตุ่นๆแล้วแหละเลยเอ้ยซิวซานี่หว่าวันไหนๆก็นั่นแล้ว
เขาเพิ่งตรุษจีนกันเขาก็ใส่สีงั้นก่อน เราจะเปลี่ยนสีเดี๋ยวเราก็ปรึกษากัน เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนชาวบ้าน เพราะว่าเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วก็ขอความร่วมมือให้เราใส่ถึง
ยังรอไปก่อนไง
ยี่สิบสองตุลาอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้เราเลยยังไม่กล้าออกแจ๊ดแจ๊ด
อันจะได้รับปริญญา
แม่ตุ๊กอ้าวยังรู้นะยังเรียกชื่อถูกนะ
ยังหันกลับยังหันกลับ
ยังหันกลับ
ไม่รู้ใครจะแบกใคร
ต้นแก้วแรก
ตุลา
เฮ้ย เดี๋ยววันนี้นะเธอต้องดูแลหม่อมนะ
หม่อมต้องดูแลแม่
ไม่รู้ใครจะดูแลใคร นี่เช่าถังไว้แล้ว
เราฟังไว้แล้ว เพราะคราวที่แล้วนะงานบวชไผ่อะเห็นไหมกระติกน้ำแข็งนี่ใช้เป็นประโยชน์เลยวันนั้นน่ะหม่อมนั่งขนีบไปเลย
น้ำชา น้ำชา
น้ำชา
น้ำชา
แล้วก็แม่แม่ตุ๋ย
น้ำชาเช็ด
ไม่ไหว
แม่ตุ๋ยสุภาพร
สองไม่ไหวแล้ว
เนี่ยน้ำชาคนนี้ปฏิบัติ หม่อมคนนี้ปฏิบัติ ตอนนี้กึบกึบใหญ่เลยเนี่ยดูดิ
นี่จะ
กินเบียร์ถอดฟัน
อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยนะต้องไปปล่อยไว้กลางนานู่น
อ่า
กินเบียร์ถอดฟัน
กลางนานู่น
เดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่ตอนเนี้ย พอพออะไรอันมันพูดนะมันเรื่องจริงหมดเลยนะ แต่น้ำตาลตกอ่ะ
เนี่ยแกแกแกเข้าห้องน้ำต้องต่อเขาเนี้ยวันเนี้ยสามครั้งสิบบาท
เฮ้ย เดี๋ยวเราเดินชักแถวไปนู่น
สามครั้งสิบครั้งสิบโน่นมาแล้วนั่นนั่นนั่นมาดามมาดามมาดามใส่แว่นดำ
มาดาม
มาดาม
เร็วเร็วเร็ว
ใส่แว่นดำมองเห็นไหม
โค้กผสม
มาดามมีโค้กมาด้วยเหรอคะเพิ่งลงเครื่องเหรอคะมาดามค่ะ ค่ะ
แต่งตัวน่ารักเชียว
มาดามเนี่ยใส่แว่นสวยไหม
โค้กหน่อยโค้กเติม
อันนี้อะไรนะแมว
อันนี้แหนมสด
อ๋อแหนม
อ๋อมาดามซื้อกับแก้มมาให้
เอาแล้วล่ะ
มาดามซื้อกับแก้มมาให้
ได้ได้ได้
เปรี้ยว
ได้ได้อะไรอีกอ่ะ
โอ้กินบาร์บีคิวกันเห็นไหมบาร์บีคิว
น่าจะมาเจ้าเดียวเดี๋ยวแหละว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ตอนนี้มีโต๊ะเบียร์นะคะ เราต้องเราต้องอุดหนุนเขาหน่อยเนาะ อันนี้เราอยู่โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของดีเมืองสระบุรี
ต้องสนับสนุนเขาหน่อยก็จ้างลูกเรามาเล่นเราต้อง
อ่าเขาจ้างลูกมาเล่นเนี่ยเนี่ยไลอันอยู่นี่นะคะ ไลอันอยู่นี่นะคะแม่แม่เราก็เลยเป็นหน่วยกองเชียร์น้าแมวก็นี่น้าแมวระวังเมานะ
โอ้เมาโค้กค่ะ
เออเมาโค้กก้าวเดินเดินก้าวไปข้างหน้าหนึ่งถอยหลังสอง
แล้วก็ล้มแหละ โอ้ยเจ๊เจ๊อันเขาบอกว่า เออ จะสั่งไม่สั่งแหละว่าไงเจ๊ตุ๊กจะสั่งไม่สั่งแหละท่าไหน
ตอนนี้กำลังกินบาร์บีคิวกันค่ะมีอาหารขายเยอะเลย โอเคนะคะ
Everybody put your hands in the air right now.